จัดกันเลยนะผมสี่สิบ ruby จะมาไหมอาวุธลับของริวโก ไอ ดี นี้ จะเกิดหรือจะเกลือมาไหม ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง isunfunny กับเกม LINE Rangers ด้วยนะครับผมอ่ะก็วันนี้ก็มาอยู่กันที่หน้าต่าง ไอ ดี ป้ายม่วงอีกเช่นเคยนะผม วันนี้ผมจะมาทำการถล่มเปิดกาชาเกียร์นะผมโค้งสุดท้ายสำหรับโคลาโบบากิแล้วนะผมอ่ะก็จะมาลุ้นทางด้านของตู้เพิ่มโอกาสเกียร์อัตราการโจมตีโดนแน่นอนของทักษะนะผมหรือว่าเกียร์ อาวุธลับของริวโกนั่นเองนะผมอ่ะสี่สิบบี้นะผมอ่ะเราจะมาสุ่มทุกๆ ไอ ดี ของผมนะผมอ่ะสำหรับ ไอ ดี หลักเดี๋ยวผมก็จะมาลง คลิปต่อจากคลิปนี้นะผมเป็นคลิป ฉลองนะผมอ่ะฉลองห้าร้อยซับนะผมอ่ะสำหรับ ไอ ดี หลักก็ไม่ได้เก็บแล้วนะผมจะได้สุ่มแล้วนะผมอ่ะตามคนดูขอเลยนะผมอ่ะ จัดกันเลยนะผมสี่สิบ ruby ว่าเราจะได้ทางด้านของเกียร์ อาวุธลับของริวโกไหมนะผมสำหรับ ไอ ดี นี้ได้มาแล้วหนึ่งชิ้น ต้องการอีกหนึ่งชิ้นนะผมอ่ะก็ไม่เป็นไรนะผมชิ้นนี้น่าจะเป็นต่างหูนะผมอ่ะต่างหูปีกนางฟ้านะผมอ่ะจัดกันต่ออีกสี่สิบ ruby นะผมสำหรับ ไอ ดี ป้ายม่วงเดือนนี้ ก็โอเคแล้วนะผมถ้าได้มาอีกก็น่าจะโอเคมากกว่านี้นะผมโอ้โหเป็น น่าจะเป็นเกียร์ห้าดาวดาวกระจายนะผมอ่ะเป็นบูมแมลงสายฟ้านั่นเองนะผมอ่ะสำหรับ ไอ ดี นี้ก็ได้แค่นี้ก็พอแล้วนะผมอ่ะเดี๋ยวไปลุยกันที่ ไอ ดี ถัดไปกันเลยนะครับผม อ่ะตอนนี้เราก็มาต่อที่ ไอ ดี ของเอลซ่าแล้วนะผมอ่ะซึ่ง ไอ ดี เอลซ่าก็มีทางด้านของฮันมาบากิแล้วนะผมอ่ะลืมบอกไปหนึ่งอย่างนะผม ไอ ดี เอลซ่านะผมผมได้ทำการเอาตั๋ว ห้าใบไปเปิดเล่นๆนะผมแล้วมันเปิดได้ตัวของฮานายามะนะผมก็น่าจะได้รีวิวภายในเดือนนี้นะผมอ่ะสำหรับทางด้านของฮานายามะนะผมเพราะว่าเดือนนี้ยังไม่ได้รีวิวตัวของมันเลยนะผมก็มันฟุกนะผมอ่ะเปิดห้าตั๋วจาก หอคอยนะผมแล้วมันก็เปิดได้นะผมอ่ะเดี๋ยวมาเปิดกาชาเกียร์ อ่าอาวุธลับของริวโกนะผมหนึ่งร้อยยี่สิบ ruby นะผมเปิดได้สามครั้งเดี๋ยวมาดูกันว่าสามครั้งนี้มันจะออกสักหนึ่งชิ้นไหมนะผมอ่ะไม่โซ่ลูกตุ้มของฮิโซดาวกระจายของไฮโอก็ได้นะผมทำไม่ได้อาวุธลับของริวโกโอ้โหเป็น ค้อนหัวกะโหลกนะผมแบบนี้ มาจัดกันต่อนะผมอีกแปดสิบ ruby นะผมมันต้องมาสักชิ้นหนึ่งนะผมอ่ะขอทางด้านของลูกตุ้มก็ได้นะผมเพราะว่าไอดีนี้ธาตุน้ำค่อนข้างที่เยอะ โอ้โหไม่ได้นะผมเป็นกำไลโบนะผมมา สี่สิบ ruby สุดท้าย โอ้โห อยากได้กางเกงมวยของบากิมากๆนะผมไอดีนี้ ขอกางเกงมวยของบากิก็ได้นะผมถ้าไม่ได้อาวุธลับของริวโกจัดมาหน่อย โอ้โหไม่ได้นะผมเป็นบูมแมลงสายฟ้าอีกเช่นเคยนะผมสำหรับไอดีนี้ อ่ะก็ไม่เป็นไรนะผมเพราะว่าไอดีนี้ก็ได้หันมาบากิไปแล้วนะผมอ่ะ เดี๋ยวเราไปลุยกันที่ ไอ ดี ถัดไปกันเลยนะครับผม อ่ะตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้าต่าง ไอ ดี ของ Alice เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมซึ่ง ไอ ดี Alice ก็ได้เกียร์ไปแล้วหนึ่งชิ้นนะผมแต่ Ranger ยังไม่ได้เลยนะผมอ่ะเราก็จะมาเปิดตามล่าหาเกียร์อีกเช่นเคยนะผมอ่ะก็ขอทางด้านของ กางเกงมวยของบากิสักชิ้นสองชิ้นก็ยังดีนะผมเพราะว่าถ้าไม่ได้เกียร์เจ็ดดาวก็ไม่เป็นไรนะผมอ่ะ สี่สิบบี้นะผมมันก็มีโอกาสได้เหมือนกันนะผมเพราะว่าตู้เพิ่มโอกาสมันก็เพิ่มโอกาสเจ็ดดาวนะผมอ่ะสี่สิบบี้มาไหมโอ้โหเป็นเข็มขัดโจรสลัดนะผมแบบนี้ อ่ะก็ไม่เป็นไรนะผมจัดกันต่อสี่สิบ ruby นะผมอ่ะ ถ้าดวงมันมามันก็จะได้เองนะผมถ้าดวงไม่ดีมันก็เกลือนะผมอ่ะ มาไหมโอ้โห ได้เป็นธนูนะผมอ่ะ ก็ไม่เป็นไรนะผมสำหรับ ไอ ดี Alice ไอ ดี Alice ก็ได้ทางด้านของ โซลูกตุ้มของฮิโซไปแล้วนะผมอ่ะก็ไม่เป็นไรนะผมเดี๋ยวเราไป ต่อที่ ไอ ดี ถัดไปกันเลยนะครับผม อ่ะตอนนี้เราก็มาต่อที่หน้าต่าง ไอ ดี ของโทวะเซซึนะแล้วนะผมซึ่ง ไอ ดี นี้ก็ได้โอลิเวอร์แล้วนะผมอ่ะผมก็ต้องการเกียร์มากๆนะผมสำหรับ ไอ ดี นี้เพราะว่า ไอ ดี นี้ส่วนใหญ่เป็นเกียร์ฟรีนะผมอ่ะก็มันไม่ค่อยมีเกียร์ดีๆใส่นะผมขนาดรองเท้าลีโอนาร์ดยังไม่มีเลยนะผมอ่ะก็เดี๋ยวจะมาทำการเปิดให้ได้นะผม ขออาวุธลับของริวโกไม่ก็เกียร์กบนะผมอ่ะ ขอสักชิ้นหนึ่งก็ยังดีนะผมเพราะว่า ไอ ดี นี้ยังไม่มีเกียร์ดีๆใช้เลยนะผมอ่ะ ถ้าให้ดีก็ขอเกียร์กบช่องหน้าก็ได้นะผม โอ้โหเป็นทางด้านของกางเกงไหมหมวกแม่มดนะครับผมอ่ะก็ไม่เป็นไรนะผมอ่ะจัดกันต่อสี่สิบ ruby หรือว่าวันนี้จะเกลือนะผมอ่ะก็น่าจะเกลือแหละเพราะว่ามันไม่ออกสักชิ้นเลยนะผมอ่ะมาหน่อยโอ้โหเป็นรองเท้าฟีนิกซ์ค่าทองด้วยนะผมอ่ะ ก็ไอดีนี้ก็เกลือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมแต่ก็ได้ตัวของโอลิเวอร์มาก็ไม่เป็นไรนะผมอ่ะเดี๋ยวไปลุยกันต่อที่ ไอ ดี ถัดไปกันเลยนะครับผม อ่ะเราก็มาต่อที่ ไอ ดี ของโยมที่เรียบร้อยแล้วนะผมซึ่ง ไอ ดี ของโยผมได้ทำการปั้นซัลลี่หน้าไม้มาใช้นะผมเพราะว่า damage ธาตุไม้ในทีมมันไม่มีนะผมผมก็เลยต้องหา damage ธาตุไม้มาเสริมทีมนะผมอ่ะ ไอ ดี นี้ก็มีแปดสิบ ruby นะผมก็ได้สุ่มเหมือนกันนะผมอาวุธลับของริวโกนะผมอ่ะใจจริงอยากได้กางเกงมวยของบากิมากกว่านะผมเพราะว่า ไอ ดี นี้เกียร์ช่องกลางผมอยากเติมเต็มให้มันได้ให้ครบก่อนนะผมเพราะว่าเกียร์ช่องหน้าผมค่อยไปลุ้นเอาเกียร์คริสต์มาสเอานะผมอ่ะมานะครับผมอ่ะจัดมาสักชิ้นหนึ่งนะผมอ่ะไม่กางเกงมวยของบากิก็ขอทางด้านของอาวุธลับของริวโกก็ได้นะผม โอ้โหไม่ได้นะผมเป็นทางด้านของ น่าจะเป็นปืนนะผมอ่ะ ได้ดาบคิตตันนะผมอ่ะไม่เป็นไรนะผมอ่ะจัดกันต่อสี่สิบ ruby นะผมเพราะว่า อ่ะมันจะได้ไหมนะผมอ่ะมาดูกันว่า ไอ ดี โยของเราจะเกลือไหมเกียร์โอ้โหเป็น เกียร์แบบนี้ค่าห้าสิบสี่ได้คอนะผมอ่ะสำหรับเกียร์ชิ้นนี้ก็ใช้งานดีอยู่นะผมอ่ะสำหรับ ไอ ดี มือใหม่ก็ถือว่า ได้อยู่นะผมอ่ะ ไอ ดี โยก็ต้องการไหม น่าจะต้องการแหละนะผมอ่ะเพราะว่าดุริยางใส่ไม้กวาดนะผมอ่ะเดี๋ยวไปดูกันที่ ไอ ดี ถัดไปกันเลยนะผม อ่ะตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้าต่าง ไอ ดี ของอดัมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมซึ่ง ไอ ดี อดัมนะผมล็อกอินช้าไปหนึ่งวันนะผมเพราะว่าไม่ได้ล็อกอินตอนสี่ทุ่มของวันที่สามสิบนะผมอ่ะก็ได้รับตั๋วกาชาด้วยนะผมสำหรับ ไอ ดี อดัมน่าจะมี ruby สุ่ม อ่าพอประมาณนะผมอ่ะถ้าจะไม่ผิดอ่ามีตอนนี้มีอยู่สามสิบ ruby นะผมอ่ะสำหรับ ไอ ดี นี้ก็เป็น ไอ ดี ดวงสุดอีกเช่นเคยนะผมถ้าได้เกียร์ทางด้านของอาวุธลับของริวโกมาอีกผมว่า ไอ ดี นี้จะเหมือน ไอ ดี ป้ายม่วงเลยนะผมอ่ะเพราะว่าได้ทางด้านของฮันมาบากิแล้วก็โอลิเวอร์มาด้วยนะผมอ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะจบลีกอะไรนะผมอ่ะ คร่าวๆก็น่าจะจบลีกทองหรือว่าเพชรอ่าลีกทองหรือว่าแถวแถวลีกเงินนะผมอ่ะ อยู่ลีกเงินหนึ่งได้มาห้าสิบ ruby อ่ะแปดสิบ ruby สุ่มได้สองครั้งนะผมอ่ะ มาดูกันว่าผมจะได้ไหม โอ้โหมีตั๋วกาชาด้วย ลืมไปนะผมเพราะว่า ไอ ดี นี้ได้ครบแล้วก็น่าจะเก็บตั๋วนะผมอ่ะจัดกันเลยนะผมสี่สิบ ruby จะมาไหมอาวุธลับของริวโก ไอ ดี นี้ จะเกิดหรือจะเกลือมาไหม โอ้โหเป็นเกียร์ บูมแมลงนะผมอ่ะไอ ไอ ดี นี้ก็ไม่ได้ใช้สักเท่าไหร่นะผมเอาง่ายๆคือ เกียร์นี้ย่อยทิ้งน่าจะมีประโยชน์สูงสุดแล้วนะผมเพราะว่า ไอ ดี นี้ไม่ค่อย เห็นใครใช้กันนะผมอ่ะ จัดกันหน่อยนะผมสี่สิบ ruby ถ้าไม่ได้ก็ขอทางด้านของกางเกงมวยของบากิก็ได้นะผมอ่ะเอ็นตัวปลาก็ยังดีนะผม โอ้โหได้ ไม้กวาดนะผมดู รูปร่างแบบนี้น่าจะไม้กวาดนะผมอ่ะจริงด้วยนะผมเป็นไม้กวาดทางช้างเผือกนะผมอ่ะ สำหรับ ไอ ดี นี้นะผมก็ได้ทางด้านของโอลิเวอร์แล้วก็ฮันมาบากิแล้วนะผมซึ่งเดือนนี้ ไอ ดี นี้เสียไปแค่ ถ้าจำไม่ผิด เสียแค่สองร้อย ruby นะผมอ่ะสองร้อย ruby คือเอาไปสุ่มเกียร์แค่หนึ่งรอบนะผมนอกนั้นก็ได้มาจากตัวกาชานะผมนะสำหรับ ไอ ดี นี้ก็ดวงสุดพอสมควรนะผมได้ฮันมาบากิแล้วก็โอลิเวอร์ด้วย ดูภาพรวมทีมแล้วมีอาดัมมีโพไซดอน ผมน่าจะใช้ประมาณ ห้าถึงหก ตัวนะผมสำหรับทีมนี้ลิโป้ผมไม่น่าเอาออกจากทีมนะผมเพราะว่า ไอ ดี นี้น่าจะเป็นลูกรักของ อ่าตัวของลิโป้น่าจะเป็น ไอ ดี อ่าตัวของลิโป้น่าจะเป็นลูกรักของ ไอ ดี นี้นะผมอ่ะก็ถ้าผมพูดติดๆขัดๆก็ขออภัยด้วยนะผมอ่ะซึ่ง ก็ไม่มีอะไรนะผมอ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะผมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆจากช่อง isunfunny ด้วยนะครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ